ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์แล้วด้วยศีล ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอความไม่เดือดร้อนจงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่ความไม่เดือดร้อนเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์แล้วด้วยศีลนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่มีความเดือดร้อนไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอความปราโมทย์จงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่ความปราโมทย์เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่มีความเดือดร้อนนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความปราโมทย์ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอปีติจงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่ปีติเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีความปราโมทย์นี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีใจประกอบด้วยปีติ ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอกายของเราจงสงบเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กายของบุคคลผู้มีใจประกอบด้วยปีติสงบนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีกายสงบแล้ว ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงเสวยสุขเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้มีกายสงบแล้วเสวยสุขนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีสุขไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอจิตของเราจงตั้งมั่นเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่จิตของบุคคลผู้มีสุขแล้วตั้งมั่นนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงรู้จงเห็นตามเป็นจริงเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว รู้เห็นตามเป็นจริงนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้รู้เห็นตามเป็นจริง ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงเบื่อหน่ายเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้รู้เห็นตามเป็นจริงแล้ว เบื่อหน่ายนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้เบื่อหน่าย ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงคลายกำหนัดเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้เบื่อหน่ายแล้ว คลายกำหนัดนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีจิตคลายกำหนัดแล้ว ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงทำให้แจ้ง ซึ่งวิมุตติญาณทัศนะเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลคลายกำหนัดแล้ว ทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายวิราคะมีวิมุตติญาณทัสสนะเป็นผล มีวิมุตติญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ นิพพิทามีวิราคะเป็นผลมีวิราคะเป็นอานิสงส์ยถาภูตญาณทัสสนะมีนิพพิทาเป็นผลมีนิพพิทาเป็นอานิสงส์ สมาธิมียถาภูตญาณทัสสนะเป็นผล มียถาภูตญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ สุขมีสมาธิเป็นผลมีสมาธิเป็นอานิสงส์ ปัสสัทธิมีสุขเป็นผลมีสุขเป็นอานิสงส์ ปีติมีปัสสัทธิเป็นผลมีปัสสัทธิเป็นอานิสงส์ ความปราโมทย์มีปีติเป็นผลมีปีติเป็นอานิสงส์ ความไม่เดือดร้อนมีความปราโมทย์เป็นผล มีความปราโมทย์เป็นอานิสงส์ ศีลที่เป็นกุศล มีความไม่เดือดร้อนเป็นผล มีความไม่เดือดร้อนเป็นอานิสงส์ด้วยประการดังนี้แล ภิกขุทั้งหลายธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ธรรมย่อมยังธรรมให้บริบูรณ์เพื่อการถึงฝั่งจากที่อันมิใช่ฝั่ง ด้วยอาการอย่างนี้แล ความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งกุศลธรรม ภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าก็ดีมีสองเท้าก็ดีมีสี่เท้าก็ดี มีเท้ามากก็ดี มีรูปก็ดีไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดีไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็มิใช่ไม่มีสัญญาก็มิใช่ก็ดีมีประมาณเท่าใด ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะบัณฑิตกล่าวว่าเป็นผู้เลิศกว่าสัตว์เหล่านั้นฉันใด ภิกขุทั้งหลายกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งทั้งหมดนั้นมีความไม่ประมาทเป็นมูล รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ากุศลธรรมเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายอันภิกขุผู้ไม่ประมาทแล้วพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ลักษณะของผู้ไม่ประมาทในยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือตาอยู่ จิตก็ไม่ซ่านไปในรูปทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยตา เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ ภิกขุผู้มีกายและจิตสงบย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุขก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกขุนั้นก็ถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแท้จริง ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือหูอยู่ จิตก็ไม่ซ่านไปในเสียงทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยหู เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ ภิกขุผู้มีกายและจิตสงบย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุขก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกขุนั้นก็ถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแท้จริง ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือจมูกอยู่ จิตก็ไม่ซ่านไปในกลิ่นทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยจมูก เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ ภิกขุผู้มีกายและจิตสงบย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุขก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกขุนั้นก็ถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแท้จริง ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือลิ้นอยู่ จิตก็ไม่ซ่านไปในรสทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้น เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ ภิกขุผู้มีกายและจิตสงบย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุขก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกขุนั้นก็ถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแท้จริง ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือกายอยู่จิตก็ไม่ซ่านไปในโผฏฐัพพะทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยกาย เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ ภิกขุผู้มีกายและจิตสงบย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุขก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกขุนั้นก็ถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแท้จริง ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุสำรวมอินทรีย์คือใจอยู่ จิตก็ไม่ซ่านไปในธรรมทั้งหลายที่พึงรู้แจ้งด้วยใจ เมื่อภิกขุนั้นมีจิตไม่ซ่านไปแล้วปราโมทย์ก็เกิด เมื่อภิกขุเกิดปราโมทย์แล้วปีติก็เกิด เมื่อภิกขุมีใจเกิดปีติแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ ภิกขุผู้มีกายและจิตสงบย่อมอยู่เป็นสุข จิตของภิกขุผู้มีสุขก็ตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วธรรมทั้งหลายก็ปรากฏ เพราะธรรมทั้งหลายปรากฏภิกขุนั้นก็ถึงความนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทแท้จริง ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทด้วยอาการอย่างนี้ ลักษณะของผู้ไม่ประมาทในยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายส่วนภิกขุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ ชั่วระยะเวลาเคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืนกิน เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราควรทำให้มากหนอ และภิกขุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะเวลาหายใจออกแล้วหายใจเข้า หรือหายใจเข้าแล้วหายใจออก เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราควรทำให้มากหนอ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ ย่อมเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เป็นผู้ประมาทอยู่จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล